สวัสดีพวกเราทุกคน ก็คลิปนี้จะมานำนั่งสมาธิเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้ของเรา จิตเดิมแท้หรือตัวเราอีกคนหนึ่ง จิตที่อยู่ภายในจิตของเราที่คอยช่วยเหลือ คอยชักนำ คอยเป็นแสงสว่างให้กับพวกเราทุกคน ซึ่งเราทุกคนก็มีจิตอันสูงส่งนี้อยู่แล้ว หลายๆคนที่กำลังรู้สึกท้อกำลังรู้สึกว่าอ้างว้าง โดดเดี่ยว รู้สึกโหยหาความรัก รู้สึกสิ้นหวัง เราสามารถมาเชื่อมต่อภายใน นำจิตเข้ามาสู่จิตเดิมแท้ จิตภายในของเรา ที่อยู่กับเราตลอดมา หลังจากนี้เป็นต้นไปให้ทุกคนหาที่นั่งแบบสบายๆ นั่งแบบผ่อนคลายตัวเอง ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิก็ได้นะ นอนก็ได้ หรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ นั่งบนโต๊ะทำงานก็ได้ ให้เราหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ และระหว่างที่หายใจเข้านั้น ให้เรายิ้มตรงมุมปาก และหลับตาเบาๆ ปล่อยตัวปล่อยใจตามสบาย ปล่อยร่างกายให้มันเป็นฟรีๆ ไม่ต้องไปเกร็งมัน หลังจากนั้นให้เราน้อมพลังงานแห่งความรักความเมตตา จากพระผู้สร้าง จากความรักอันสูงส่ง ที่เป็นอนันตจักรวาล เข้าสู่จักระที่สี่ของเรา หรือเข้าสู่ระหว่างหน้าอกของเรา ตรงกลางหน้าอกของเราเป็นศูนย์รวมแห่งความรัก หายใจเข้าลึกๆ แล้วกักลมหายใจไว้ที่ตรงสะดือ เห็นตรงสะดือเป็นพลังงานของแสงสีทอง กักความรู้สึกของพลังงานแสงสีทองนั้นเอาไว้ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้า น้อมนำพลังงานแสงสีทองเข้าไป พร้อมยิ้มตรงมุมปาก หายใจเข้าลึกๆ กักลมหายใจไว้ที่สะดือ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้ายาวๆอีกครั้งหนึ่ง น้อมนำแสงสีทองเข้าสู่ร่างกายของเรา แล้วรู้สึกว่าแสงนั้น สว่างไปทั่วตรงสะดือของเรา แล้วกักเก็บลมหายใจนี้ไว้ชั่วครู่ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งหนึ่ง น้อมนำเห็นพลังงานของแสงสีทอง แล้วยิ้มตรงมุมปาก กักลมหายใจไว้ที่ตรงสะดือสักครู่หนึ่ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผ่อนลมหายใจออก หายใจเข้า รู้สึกถึงพลังงานของแสงสีขาวเพชร เข้าสู่ร่างกายเราไปทั่วทั้งร่างกายทุกอนุเซลล์ของเรา แล้วกักลมหายใจไว้ที่ตรงสะดือ สักครู่หนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และผ่อนลมหายใจออก หลังจากนั้นให้เราน้อมพลังงาน หายใจเข้า น้อมพลังงานแสงสีม่วง เปลวไฟสีม่วง หายใจเข้าเห็นเปลวไฟสีม่วง ไหลเข้าไปสู่ตรงจักระที่สี่ของเรา แผ่ไปทั่วร่างกายของเรา ให้เราหายใจเข้าลึกๆ เห็นแสงสีม่วงยังคงขยายอยู่ทั่วตรงจักระที่สี่ของเรา ไปทั่วทุกอนุเซลล์ในร่างกายของเรา หายใจออกยาวๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้เรายังคงหายใจเข้าลึกๆ และคงยังเห็นเปลวไฟสีม่วง ตรงจักระที่สี่ของเราระหว่างหน้าอก แล้วพูดกับตัวเองเข้าไป ดิ่งลงไป ให้ลึกลงไป ชำระล้างความรู้สึกทั้งหมดออกจากตัวเรา สิ่งใดก็ตามที่ฉันเคยทำผิดพลาด ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะตั้งอดีตชาติ หรือปัจจุบันกับใครก็ตาม ฉันขอโทษ และขอลบล้างความผิดนั้น แต่ฉันรู้ว่าตัวเธอเองไม่ได้อยากทำแบบนั้น ไม่ได้อยากรู้สึกแบบนั้น เธอทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันรักเธอที่สุด รู้ไหม เธอจงตื่นขึ้นมา เธอจงสว่างไสวขึ้นมา นับแต่ต่อไปนี้เธอไม่ใช่เงามืด เธอไม่ใช่ความซึมเศร้า และเธอก็ไม่ใช่ความเสียใจ เธอจงส่องสว่างขึ้นมา ให้เจิดจรัส เธอรู้ไหม แท้จริงแล้วเธอเป็นคนที่มีจิตใจดี จิตใจสะอาด เป็นคนที่มีความเก่งกล้าสามารถ อาจหาญ และเปี่ยมไปด้วยความรัก ไม่ว่าใครก็ตามบนโลกใบนี้ ได้พบเจอ ได้เจอเธอ ล้วนแต่หลงใหลในความรักที่เธอมีให้กับผู้อื่น หลงใหลในความเมตตา ที่เธอได้มอบให้กับผู้อื่น นับจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าใครก็ตามแต่ ที่ได้พบเจอเธอ ที่ได้สัมผัสในแววตาของเธอ ในความรู้สึกอันแท้จริงที่อยู่ภายในของเธอ พวกเขาเหล่านั้น จะรับรู้ถึงพลังงานความรัก และความดีที่แฝงอยู่ภายในของเธอได้อย่างงดงาม เธอมีคนมากมาย ห้อมล้อมเธอไปด้วยความรัก เธอมีหน้าที่การงานที่ดี เธอมีความรักที่ยอดเยี่ยม แค่เพียงเธอกลับมารักตัวเอง กลับมาศรัทธาในตัวเอง กลับมาชื่นชมในตัวเอง กลับมาบอกตัวเองว่า เธอนั้นยอดเยี่ยมที่สุด เธอนั้นโคตรเก่งที่สุดเลย เธอผ่านเรื่องราวมามากมายเพื่อจะเรียนรู้ เพื่อจะเห็นด้านมืดของตัวเอง และ เปลี่ยนแปลง จากด้านมืดนั้นมาสู่ด้านสว่าง ทั้งหมดที่เธอเคยผ่านมา ความเจ็บปวดทั้งหมดที่เธอเคยเจอ ทั้งหมดล้วนเป็นประสบการณ์ และการเรียนรู้ เพื่อที่จะให้เธอเติบโตเป็นอีกคนหนึ่ง ที่มีจิตวิญญาณที่สูงส่ง วันนี้ขอให้เธอกลับมารักตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ ยังคงเห็นแสงสว่าง เปลวไฟแห่งความรักความเมตตา โอบกอดเธอเอาไว้ เธอโอบกอดตัวเองเบาๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันรักเธอที่สุด เธอยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเธอมีอยู่ในฉันแล้ว และฉันมีอยู่ในเธอแล้ว ฉันไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดเลย ฉันหมดสิ้นความกลัว หมดสิ้นทุกอย่างที่เป็นความกลัว จากที่เคยกลัวการไม่เป็นที่รัก กลัวคนอื่นจะทอดทิ้ง กลัวคนอื่นจะนินทาว่าร้าย กลัวใครหลายคนจะเข้าใจผิด วันนี้เมื่อฉันกลับมารักตัวเองอีกครั้ง กลับมาสู่โลกภายในอีกครั้ง เพียงแค่ฉัน คนเดียวที่เข้าใจตัวฉัน มันก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว ฉันบอกกับตัวเองว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะรักทุกคนบนโลก เพราะทุกคนคือหนึ่งเดียวกับตัวฉัน เราคือหนึ่งเดียว เรามาจากที่เดียวกัน เราทุกคนคือพี่น้องกัน เราทุกคนมาจากแหล่งพลังงานเดียวกัน ฉันรักเธอที่สุดเลย เธอคือความภาคภูมิใจของฉัน ฉันเห็นแสงสว่างในตัวเธอที่กำลังเปล่งประกายออกมา ฉันรู้สึกมีความ ภาคภูมิใจ ฉันรักเธอ รักเธอเหลือเกิน ให้เราหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วสงบสู่ภายในของตัวเองสักครู่หนึ่ง ดิ่งลงไปให้ลึกถึงภายในที่มันฝังอยู่ อะไรที่มันเจ็บปวด อะไรที่มันต้องเสียใจ ให้เราดึงมันออกมา ให้พลังงานแสง เปลวไฟสีม่วงลบล้างความดำมืดในจิตนั้นที่มันทำให้เราเจ็บปวดณตอนนี้ออกมา ล้างวนเข้าไป วนแบบทวนเข็มนาฬิกาวนออกมา ดึงมันออกมา แล้วใช้เปลวไฟสีม่วงล้างพลังงานนั้น นั่งสงบอยู่กับตัวเองสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นให้เราน้อมนำพลังงานความรัก จากพระผู้สร้าง พลังงานความรักอันไร้เงื่อนไข น้อมนำมาสู่จักระที่สี่ของเรา ให้เต็มสู่พื้น เซลล์ในร่างกายของเรา และเปล่งความรักนี้ ออกไปออกสู่ทั่วตัวร่างกายของเรา ออกจากร่างกายของเรา แผ่ขยายไปสู่คนที่เรารัก ที่เราหวังดีกับเขา ที่เรามีแต่ความยินดีกับเขา ให้พ่อแม่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ บ้านที่เราอยู่ ที่ที่เราเคยไป เพื่อนที่เรารัก คนที่สุขภาพอ่อนแอ คนที่ร่างกายอ่อนแอ เด็กที่ยากไร้ คนแก่ชราที่โดนทิ้ง หรือให้ทุกคนบนโลก ให้ แม้แต่คนที่เคยทำร้ายเรา ให้ความรักได้ส่งไป ถึงกับคนที่เคยเป็นศัตรูของเรา เราให้ทุกคน ความรักที่ยอดเยี่ยมนี้ เราแบ่งปันเผื่อแผ่ให้ทุกคน เห็นพลังงานจากตัวเราเป็นแสง สีขาวเพชรออกไปทั่วพื้นภพ จักรภี ทั่วทุกมุมของโลก และ ทั่วทุกมุมของจักรวาล ไหลไปเรื่อยๆจนสู่อนันตจักรวาล แผ่ขยายไปกว้าง และบอกว่า เราเป็นมิตรกับคนทั่วอนันตจักรวาล ทั่วทั้ง แห่งดินแดนอันไกลโพ้น เรามีแต่ความรัก เราได้สร้างมิตรไปทั่วทุกอาณาจักร เรามีแต่ความหวังดี ขอให้ทุกคนสงบสุข และพบเจอความสุขอย่างที่เราพบเจอ หลังจากนั้นค่อยๆลืมตา อย่างเบาๆช้าๆ